เมื่อกี้
เออดีลูก โอ้ยมือเมื่อย
เอ้ย ไอ้ยา
บ้าน อี พี หนึ่ง ไปค่ะ บ้านที่แม่เปลี่ยนตลอดเวลา แบบบ้านที่ยังไม่ได้ขึ้นหลังคาสามเดือนแล้ว <sighs> ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเสร็จไหม
เริ่มแรกนะคะ มันเริ่มจากแม่จะไม่เอาช่างที่ทำแบบเลย แม่จะเอาแบบตามใจฉัน ทีนี้เราก็มาสรุปแบบให้แม่แล้ว ตกลงกับแม่ว่ามันต้องมีแบบนะ เดี๋ยวมันจะวางนู่นนี่นั่นไม่ถูก สุดท้ายก็คือมีแบบแต่แม่ก็เปลี่ยนแบบของฉันอยู่ดี เปลี่ยนครัวเป็นห้องน้ำเป็นห้องนอนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนหน้าบ้าน เปลี่ยนทุกๆอย่างเลย เปลี่ยนกระทั่งหลังคา สีหลังคานู่นนี่นั่น ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเปลี่ยนตามใจคุณแม่นะคะ ถมที่เหมือนกันถมจนทุกวันนี้ก็ยังเหมือนจะถมอยู่ ถมมาตั้งแต่ตุลาจนธันวาก็ยังถมอยู่นะคะ เอาดินมาเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันบานมากๆเลย บานทุกๆจุด หลังคาเอ่ยหน้าบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยเตรียมใจไว้ได้เลย เพราะเราไม่สามารถคุมคุณแม่ได้นั่นเองค่ะ
สาเหตุที่ต้องสร้างบ้านใหม่นะคะ เพราะบ้านเดิมอยู่มา สามสิบ ปีแล้ว แก่กว่าอายุเราอีกนะ ก็ถึงเวลาแล้วแหละ เพราะว่าพื้นมันก็ซึมหลังคา มันก็มีบางจุดที่มันไม่ดีแล้วอะ่ะ ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปด้วยแบบบ้านที่วางแผนไว้กับสถาปนิก ซึ่งมันจะไม่ตรงแบบอีกแล้วจ้า บุยบุยเจอกันคลิปหน้าจ้า